ผม มาบอกเลยรู้เรื่องดอกเนี้ยบอกเลยมีรู้เรื่องแน่นอน มีรู้เรื่องแน่นอนพันสามแบบโอ้โหคูณสิบสามหมื่นสี่แล้วคูณยี่สิบคูณยี่สิบ อ่าแล้วผมนี่ก็อ้าวอ่าแล้วครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชม ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกมตำนานแห่ง Perseus นะครับผมเราดูตารางการจ่ายกันนิดนึงเลยว่าเป็นยังไงนะครับผมอ่ะตารางการจ่ายก็จะเป็นประมาณนี้นะผมคร่าวๆนะผม ก็จะมีเอ่ออะไรสัปปะรดนะผมมีม้าหนึ่งคอนนะผมแล้วก็ ดาบโล่ทั่วไปนะผมเอามา scatter สี่ตัวนะผมมามาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มกันเลยดีกว่า สวยงามแล้วเข้าแล้วเข้าเลย แล้วเข้าเลย เข้าเลยแบบไม่รอช้า เมดูซ่ากูแห่ นี่ไงแห่ใส่ด้วยเป็นไง มาครับผม นี่ไง ยังไงต่อยังไงต่อออกเปล่าออกเปล่าไม่ออก ไม่ออกโอ้โหตัวคุณเยอะด้วยนะเมื่อกี้ เฮ้ยไม่ออกเลย ไม่ออกเลยเออออกหน่อย เออ อืมไม่ออกจริงว่ะไม่ออกจริงว่ะ ไม่ออกจริงว่ะ เจ็บจี๊ดนะเนี่ยเธอเจ็บจี๊ด ไอจะไม่ออกก็ไม่เท่าไหร่ไอเข้าฟรีเข้าบ่อยเหลือเกินทีเข้าฟรีเข้าบ่อยแต่ไม่ออกให้เลย งง เข้าฟรีเข้าบ่อยแต่ไม่ออกให้จ่ายแต่ไม่จ่ายให้เออ ดูดิไม่จ่ายให้เลยอะ สงสัยต้องเข้าสูตรแล้วจริงๆผมว่านะครับต้องเข้าสูตรสักหน่อยแล้วดูดิไม่ออกให้เลย เฮ้ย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 เหมือนมีหวังแต่ก็ไม่มี แค่ทรงมีแค่ทรงเหมือนมี ทรงเหมือนมีหวัง เอาดีกว่าเราเข้าสู่กันเลยดีกว่าทุกคน ผมว่ามันจะไม่ใช่แล้ว ผมว่ามันไม่ใช่แล้วเราต้องเข้าแล้วแหละมันต้องสูตรสักหน่อยละ ไปครับผมสิบทีครับผมหนึ่งสองสาม ไม่ใช่สิ แล้วกดหาเจอ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจับตัวคูณไปเลยครับผมสูตรนี้ จับตัวคูณไปเลยครับผมสูตรนี้ คูณสิบห้า มาแล้วผมคูณยี่สิบ มาแล้วครับผมคูณยี่สิบแล้วมีไงคูณยี่สิบเก้าเอาสิเอาสิมันต้องเข้าสูตรได้แล้วมั้งฮะ มันต้องเข้าสูตรแล้วไหม มาแล้วครับผมแล้วคูณ คูณสิบเอ็ด ไหลต่ออีกอืม คูณสิบหกเข้าไปดิ คูณสิบหกเข้าไปเอาสิคูณยี่สิบไปด้วยคูณยี่สิบแล้วด้วย แล้วโอ้โหออกจากนี้สี่พันสองแล้วม้าม้าออกเลยม้าไม่ออกเคออกก็ได้ไปก่อนก็ได้เอาดิ โอ้ม้าต้องออกก็ได้อยากให้ม้าออกมากเลย ม้าไม่ออก ม้าไม่ออกนะครับผมสูตรเจอสูตรนี้ มาครับผมรอบสุดท้ายไปครับผม มาดิบอกเลยรู้เรื่องดอกเนี้ยบอกเลยมีรู้เรื่องแน่นอน มีรู้เรื่องแน่นอนพันสามเราโอ้โหคูณสิบสามหมื่นสี่แล้วคูณยี่สิบคูณยี่สิบ โอ้โห ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเอาไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ See you goodbye ครับผม